안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงคอนเสิร์ตของ Blackpink Born Pink World Tour นะครับที่ในตอนนี้ล่าสุดเลย ได้มีการประกาศแล้วก็ปล่อยโปสเตอร์มาเพิ่มเติมนะครับสำหรับ World Tour ในเมืองต่อไป ในประเทศต่อไปนั่นเอง เป็นการเพิ่มเติมที่ทำให้แฟนๆทุกคนเนี่ยตื่นเต้นนะครับทั้งๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่า Blackpink เนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ต World Tour นี่แหละ World Tour ไปเรื่อยๆในหลายๆเมืองเลย ซึ่งเดือนใหม่เมืองใหม่ประเทศใหม่นะครับที่ Blackpink เนี่ยได้ปล่อยโปสเตอร์ออกมาให้แฟนๆได้ตื่นเต้นกัน แล้วก็ได้เตรียมวางแผนกันไว้ว่าวันนี้จะไปดูคอนเสิร์ตได้หรือเปล่านะครับในมี 2 ประเทศด้วยกัน นั่นก็คือเม็กซิโกนะครับ Blackpink Born Pink World Tour Mexico Mexico City นะครับในวันที่ 26 เดือนเมษายนนั่นเองประกาศออกมาพร้อมกับโปสเตอร์ที่อลังการยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับแฟนๆ Blink เม็กซิโกเนี่ยเตรียมตัวกันได้เลย เพราะว่าจะจัดขึ้นที่โฟโรโซนะครับสถานบันเทิงและสนามกีฬาที่สร้างขึ้นในปี 1993 กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเป็นสนามที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย และก็จุคนเนี่ยได้ประมาณ 65,000 เลย เชื่อเลยนะครับว่า 65,000 นี่เนี่ยถ้าหากว่าจัดเต็มคาราเบลปุ๊บก็คือจะสุดยอดมากๆ จะมี Blink เม็กซิโกเข้าไปส่งกำลังใจให้กับ Blackpink กันอย่างมากมายเลยทีเดียว ช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับช่วงปลายเดือนเนี่ยใครมี plan จะไปเที่ยวเม็กซิโกบ้าง อาจจะแวะไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ก็ได้นะครับลองวางแผนกันไว้ให้ดีๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ อีกหนึ่งโปสเตอร์ใหม่ที่ Blackpink ปล่อยออกมาด้วยกับคอนเสิร์ต Blackpink Born Pink World Tour นั่นก็คือออสเตรเลียนั่นเองนะครับ มี 2 เมืองด้วยกัน นั่นก็คือเมลเบิร์นนะครับ แล้วก็ซิดนีย์นั่นเอง จะจัดขึ้นในเดือน June นะครับ หรือว่ามิถุนายนนั่นเอง ปล่อยโปสเตอร์มาให้แฟนๆเนี่ยได้วางแผนกันอีกเช่นเคยนะครับ เมลเบิร์นเนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ 10 แล้วก็วันที่ 11 นะครับ แล้วก็ที่ซิดนีย์จัดขึ้นในวันที่ 16 และวันที่ 17 ของเดือนมิถุนายนนะครับ ความจุของทั้ง 2 เมืองนะครับที่ออสเตรเลียเนี่ยก็ประมาณ 21,000 กว่า แล้วก็อีก 14,000 กว่านะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นแบบความจุของ arena นะครับ เห็นแล้วเนี่ยก็คืออยากไปมากๆเลยสถานที่สวยงามจริงๆนะครับ ใครที่อยู่ซิดนีย์ ใครที่อยู่เมลเบิร์นหรือว่าใครมี plan ที่จะไปออสเตรเลียในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็วางแผนกันให้ดีๆ แวะไปดูคอนเสิร์ตของ Blackpink Born Pink World Tour in Australia กันได้เลยนะครับ คลิปนี้แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Blackpink กับคอนเสิร์ต Blackpink Born Pink World Tour ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าในตอนนี้ YG พยายามที่จะยัดตารางทัวร์เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก่อนที่สาวๆจะหมดสัญญา แน่นอนว่าในช่วงนี้เนี่ยน่าจะ World Tour กันรัวๆเลย ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับ Blackpink กันนะครับมิถุนายนกับเดือนเมษายนนะครับประกาศออกมาเพิ่มเติมแล้วพร้อมกับโปสเตอร์ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้สาวๆก็พักผ่อนกันให้เต็มที่ก่อนที่จะเริ่ม World Tour ครั้งใหม่นะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับสี่สาว Blackpink และ Born Pink World Tour นั่นเอง คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ안녕.